สวัสดีครับพบกับรายการเด็ก
มีLIT EP 10นะครับ
AI เมโลดี้จานนี้ชี้ชะตา
ครับผม
แล้วฟังชื่ออะไร เอ้ย EP นี้ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันมี
ทุกทีรู้สึกเหมือนที่รู้สึก
ก็เหมือนปกติเลยอะ
ก็คือรู้สึกไม่ปลอดภัย
เป็นความไม่ปลอดภัยที่ปกติ แต่วันนี้
วิ
ไม่แสบตา
แล้วกินอะไรบ้างอ่ะตอนนี้
ไอ้กลิ่นเหมือนน้ำซุป น่าจะเป็นซุปเปอร์แมน
ไม่ใช่
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อ่ะพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปฟังกติกา ถ้าพร้อมแล้ว ข้อที่หนึ่งเริ่ม
ที่ไม่มีหลุยส์วิตตองมีแต่นี่ก้อนโตนวล
เฮ้ย พี่มาครับ
เพลงทนค่ะ
เพลงทนถูกต้องครับ อีกสองคนนะ ข้อที่สองพร้อมแล้ว ไป
หัวเยยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไม
ปั๊บลงใจครับ ลงใจครับ
พี่เบาลงใจถูกต้องพี่ตี้ครับ เอาลูกเต่าครับ อ่ะทอยไปก่อนนะครับ
4ครับ
โอ้โห
จดไว้นะครับ
สี่เรายังไม่รู้ด้วยว่าคืออะไร
พี่ตี้รับไป4คะแนน
ใจด้วยนะครับผม
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเพลงแรกของรอบที่สองพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว
สายตาแบบนี้คงดูเจ้าเล่ห์ไปท่าทางแบบ
เปาครับ
เปาครับ เปาตอบว่า
ไอพี่ไม่หล่อลวง
พี่ไม่หล่อลวง
เอ้ย
ถูกต้องเพลงที่สองของรอบที่สองนะครับ เหลือพี่มางกับพี่ตี้ พร้อมแล้ว
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจอยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
ฮะ
ติดมากไปกลัวมันไม่ดีไม่ จนเธอมาขอ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร ถูกต้อง พี่ตี้ครับทอยลูกเต๋านะครับ
ผมว่าเกมนี้ไม่สนุก
ลูกเต๋า
4ครับ
พี่ตี้รับไปอีก4แต้ม ต่อไปรอบที่3พร้อมแล้ว ไป
'Cause I'm in the stars tonight, so watch
พี่ตี้ครับ
ไดนาไมต์ครับ
ไดนาไมต์ถูกต้อง พี่มังกับพี่เปา พร้อมแล้ว ไป
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
เปาครับ
เปาครับ
วัดได้วัดปะล่ะครับ
แต่ถ้าเธอลอง
วัดปะล่ะ
ไอ้รู้ได้ไงอ่ะ
วัดปะล่ะมันร้องว่าไงท่อนนี้
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ถูกต้อง
เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นะ
โอเค พี่มังครับทอยลูกเต่านะครับ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
6ครับ
พี่มังรับไป6คะแนน ข้อแรกของรอบที่4นะ ไป
ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้าสิ่ง
พี่มาครับ
ที่ฉันนั้นคิดเดอะ
ไม่ เว้ยเว้ยกัน
ไปต่อนะคะไปต่อนะคะ
เอาล่ะเอาล่ะสองคนมีโอกาสนะครับพี่มังไม่มีโอกาสต่ำตอบในข้อนี้แล้วนะ
ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้าสิ่งแรกที่ฉันนั้นคิด The only thing
เฮ้ย
I think about is you อาจจะฟังดูไม่ค่อยดี but it's true วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่
ไม่เพลง ไม่เพลงอะไรอ่ะ โอ้ยจำชื่อเพลง
อ๋อ
ทำงานไป
ได้อ่ะ
เปล่าครับ
หาได้ไหม
พี่เปาครับตอบว่า
จำชื่อเพลงไม่ได้อ่ะ
รู้เธอ
เฮ้ยมันชื่อเพลงอะไรวะ
จำชื่อเพลงโอ้ยนึกออกแล้ว
จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ เสาร์ อาทิตย์
ใช่เหรอ
อุ้ย
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจ100%ครับ
ถูกต้อง
เอ้า
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แพทริกอนันดาพร้อมเหลือ2คนนะครับเหลือพี่มังกับพี่ตี้พร้อมแล้วไป
เจอเธอ on M เมื่อไรเราควรจะแชทเลยมะหรือต้องแกล้งออฟไลน์ก็คิดจะโทรเข้าไปแต่เธอคงจะรู้ว่าใครเพราะ SMS ที่ให้ไปนัด
โอ้โห
2 hours later.
กันดีไหมนะดีไหมนะ Can I tell you like that Can I tell you like that
พูดอะไรซ้ำ
เอ้ย MSN เหรอ มัง
พี่มัง
มังค่ะ MSN
ตอบว่า MSN ของ
ไปฟังแก้ว
ก็ถูกสิครับ น้องตี้ลูก
สี่ครับ
และรอบสุดท้าย
อ๋อยังมีอีกเหรอครับ
รอบสุดท้ายแล้ววันนี้รอบสุดท้ายแล้วพร้อมนะ
ครับ
ไป
จากวันนั้นฉันเหลือเนื้อไว้ดูดเธอเอาไว้จนไม่เหลืออะไร
เปาครับ เนื้อของฉันยังกูครับผม
รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โห
จากนั้น ฉันเหลือ
ฉันเหลือเนื้อไว้ดูใน
ดูเธอไป จนฉันไม่เหลือ
พี่เปาถูกต้องอุ้ยพี่เปา
ไม่อาเตียว
สี่ครับ
ยัง
เป็นไปได้ยังไงวะ
เออทำไมทอยได้แต่สี
เพลงสุดท้ายนะครับพร้อมแล้ว
ยากแน่เลยอะ
ไป
อื้อเย่อื้ออาจำได้ไหมว่าเรามีนัดกันอยากคุยเรื่องนี้มันสำคัญวันที่7เดือน4เกือบ6เดือนตั้งแต่เราคุยกันฝึกพูดหน้ากระจกทุกวันต้องพูดคำไหนให้เธอมา
พี่เปารู้แล้วเหรอ
2 hours later.
โทรตามไอหยอกยอกขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะหยอก
หยอกหยอกครับ
หยอกหยอก
ยอก
หยอกหยอกถูกต้อง
หยอกหยอกเอามา
พี่มังโยนครับ
หกไปพี่มัน
เอ้ย
หนึ่ง พี่มังได้ไปอีกหนึ่งแต้ม
ก็ยังดีว่าก็ยังดี
รวมคะแนนทั้งหมดตอนนี้นะครับพี่เปาไม่มีแต้มเลยนะครับแย่มากนะค้รับ
แม่เอ ย
แย่มากแย่มาก
พี่มังได้ไป7แต้มพี่ARTYได้ไป12แต้
โอ้โคตร
ม
top form
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่าเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันพี่เลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมาให้ เพราะเราจะได้แบบ เผื่อปรุงเผื่อคนแบบชอบปรุง
จืดเลยดีครับงั้นนะ
ผมชิมได้ไหมครับ
ตอนนี้พี่ตี้ก็
ขอ
เลือกใส่เครื่องปรุงได้เลยนะครับ
โอ้มีอย่างเดียวเหรอครับ
โอ้ โอ้
อุ้ยตีระวังมัน
นับหนึ่
หนึ่ง
ง
12 โอ้ my god อ่ะส่งเครื่องปรุงไปให้คนต่อไป
อ๋อเราไม่ใช่คนเดียว
ไม่7ช้อนมันสิว
เมื่อกี้7ช้อนผมก็เต็มชามแล้ว
1 2
3
มีชามสำรองปกติให้ผม
อ่ะหนูกินแบบพูนๆให้ดูเลย
ต้องกินให้หมดแล้วโมโร่
อยากเป็นศิลปินเดี่ยวไง
1 2
1 2 3
ว้าว
เส้นมันดูน่ากินกว่าเนอะ
ก็อร่อยดีเนาะ
ดูว่าของผมไม่ว่าจะเป็นเส้นอะไรก็ดูไม่น่ากิน
พิตตี้ลองดูไหมครับ
ลองดูครับ
มันซึมเข้าไปในเส้นเล็กหมดแล้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง หูแดง
มันก็จืดแล้วก็ไม่มีรสอะไรนอกจากเผ็ด
โอเค พอแล้วโอเคโอเค
12ช้อนไงเป็นไง
เหมือนกินน้ำเปล่า
นี่
น้ำเปล่าที่ใส่พริกเยอะๆก็คือ
อย่างไรก็ตามนะครับถ้าอยากดูต่อนะครับว่าเราจะมีอะไรมาเล่นอีกหรือเปล่านะครับก็
ติดตามได้นะคะที่ YouTube Channel LIT Entertainment นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 ง
สำหรับวันนี้
ทำไม
ข
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย